สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ การทำเงินจากแอป True Money นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่แอป True Money Wallet นะครับ ก็ไม่เชิงว่า ทำเงินนะครับ แต่จะเป็นการ เราซื้อของนะครับ แล้วก็จะได้เงินคืนกลับขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือ Cashback นะครับ My Cashback นะครับ เข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็ เลื่อนลงไปเลยนะครับ เลื่อนลงไปให้เจอคำว่าให้เจอโหมดช้อปปิ้งออนไลน์ครับ แล้วก็ไปกดตรงที่ว่า ตรงที่คำว่า My Cashback นะครับ ตัวสีฟ้านะครับช้อปปิ้งออนไลน์ได้เงินคืนนะครับ กดเข้าไป โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ My Cashback นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดโน่นนั่นนี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมที่ผมทำไว้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ มันจะมียอดเงินทั้งหมดสะสมทั้งหมดนะครับ มันจะมีมาให้เราแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ยอดเงินสะสมนะครับ มันจะอนุมัติมาก่อนแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ ครับ โอเค พอกดเข้ามานะครับ ก็เลื่อนมาดูด้านล่างนะครับ เห็นไหมนะครับ จะมีคำว่า My Cashback นะครับ โบนัสนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ จะมีโบนัสมาให้เราก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ จะเป็นยอดของเรานะครับ ที่สั่งซื้อสินค้านะครับ จาก แอปไหนก็ได้นะครับ Lazada Shopee นะครับ ส่วน วิธีการสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ถอนให้ดูนะครับ ว่ามันถอนได้ไหมนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ มาหน้านี้นะครับ แต่เงินเงินโบนัสต้องอนุมัติด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวกดถอนเงินดูเลยนะครับ อ่านะครับ ก็มี เงื่อนไขนะครับในการถอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ระบบก็จะโอนเข้าภายในสามวันนะครับ ก็ ระบุจำนวนเงินไป หนึ่งร้อยห้าสิบหรือจะถอนหมดเลย ลองดูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับ ยอมรับเงื่อนไขในการถอนนะฮะ ก็กดถอนเงิน ถอนตัวนี้เลยไหมนะครับ ก็ถอนเลยนะครับ ทั้ง เจ้าหน้าที่จะดำเนินการภายในสามวันนะครับ ก่อนอื่นก็ มาดูหน้าที่ เราสั่งซื้อของนะครับ สมมุติว่า เราจะซื้อของนะครับ ในแอป นะครับ พวก เจ ดี Central นะครับโน่นนั่นนี่นะครับ ก็ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็เป็น Shopee แล้วกันนะฮะ ก็ถ้าเราจะสั่งซื้อนะครับ ถ้าอยากได้ตังค์คืนนะครับ โอเค กดออกไปก่อน นะ ให้เราต้องเข้าผ่านแอปตัวนี้นะครับ ผ่านแอป True Money นะครับ แล้วก็มาที่ช็อปออนไลน์ได้เงินคืนนะครับ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ อ่า พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็ เลื่อนลงมานะครับ ก็ไปที่ดูรายละเอียดนะครับ สมมุติผมจะเข้า Shopee แล้วกันเนาะ ก็ดูรายละเอียด นะครับ กดยอมรับนะครับ ด้านล่างติ๊กถูกนะครับ ปึ๊กปึ๊กอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดช็อปเลยนะฮะ ก็มันจะเด้งไปหน้า Shopee ของเรานะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งออกนะครับ ถ้าถ้าใครที่ สั่งสินค้าไว้แล้วนะครับ ไว้ในตะกร้าแล้วเรียบร้อยนะครับ สมมติ ครับ หน้านี้นะ เราก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็คลิกสั่งเป็นปกติเลยนะครับ พอสั่งเสร็จสั่งซื้อของเราจะมาอยู่ที่นี่นะครับ อ่ารายการสั่งซื้อของเราจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ตรงคำว่าอนุมัตินะครับ ยังไม่ขึ้นแบบนี้นะนะครับ ของเราถ้าของเราสั่งเสร็จนะครับ มันก็จะรอดำเนินการนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย ได้รับของเรียบร้อย จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เข้ามาเช็คตรงนี้นะครับอ่า เห็นไหมนะครับ ก็ เขาจะให้เรานะครับ ส่งหลักฐานยืนยันหลักฐานนะครับ การสั่งซื้อ นะอย่างของผม สั่งไปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมสั่ง แฟลชไดรฟ์ไปนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะฮะ ก็ ผมได้รับสินค้าแล้วนะครับ จ่ายตังค์แล้วนะฮะ ก็ มาส่งหลักฐานให้เขานะครับ ก็แคปหน้าจอนะครับ ให้เห็นวันที่รายละเอียดนู่นนี่นะครับ ให้ดีก็คือแคปยาวเลยนะครับ ส่งมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อัพนะครับ แล้วก็รอ รอทางแอปเขาอนุมัตินะครับ ถ้าอนุมัติปุ๊บ จะขึ้นอย่างนี้ทันทีเลยนะครับ อ่า เห็นไหม ถ้าสมมุติว่า ไม่ผ่านนะครับ ก็จะขึ้นสีแดงว่า ไม่อนุมัติอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องไปแก้ไขใหม่ เพราะว่าเรากดเข้าไปเขาจะบอกรายละเอียดเลยนะครับ ว่าเราไม่ผ่านอะไรตรงไหนตรงไหนนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอจบนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
โอเคครับ มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ จากแอป True Money นะครับ เมื่อกี้เลยนะครับ เวลาบ่ายโมง สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ ก็ มีข้อความแจ้งเข้ามาว่า True Money Wallet นะครับ คุณได้เติมเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท ผ่าน My Cashback นะครับ แล้วกดเข้าไปดูเลย โอเคนะครับ ก็มาดู หน้าของฉันนะครับ ยอดเงินคงเหลือ หน้าโอเคครับ ก็มีเงิน หนึ่งร้อย ห้าสิบหก บาทครับ จากที่ใน บัญชีผมมี สอง บาทนะครับ ตอนนี้ก็เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปดูที่ My Cashback นะครับ กดเข้าไปดูที่ยอดเงินสะสมนะครับ อ่ายอดเงินก็ยอดเงินทั้งหมดก็หายไปนะครับ เพราะว่าเราสั่งกดถอนออกมานะครับ ได้จริงไหมได้จริงนะครับ ใครที่ สนใจนะครับที่จะช้อปปิ้งผ่าน My Cashback นะครับ มีโบนัสให้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท รีบกันเลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ